พี่มาพี่มาพี่มื้อนี้สิพามากินตำเมี่ยงอะ มีกรวย มีบักขาม มีบักเกียเหลือง มีบักกอกน้ำ แล้วก็ มีตะไคร้ หอม มีตัวแนวแซ่บๆ อันดับแรกตำบักพริกก่อน บักพริกแหลกแล้ว เอาแควลง อู้หอมแล้วหอมแล้ว ยังบ่ทันได้ปรุงคือหอมแล้ว หนึ่ง สาม ปูดอง อืมเบียร์ นำปูดองมาใส่นะครับ ใส่ไรใส่ไร ว้าว มาบัดเนี่ยมา บ่ทาผู้ใดได้บัดเนี่ย อืม อร่อยที่สุด ขาปูดองอ่ะ แซ่บแซ่บเคยมากมากตำเมียงอ่ะเมาเมาก็ กินอันนี้ก็เศร้าเมาเลย มื้อนี้บ่ได้เมาแล้ว